สวัสดีครับทุกท่านไม่เจอกันนานกับซีรีส์ Final Gear นะครับ แล้วก็ผมนายดีมอน กับอัปเดตนะครับประจำวันที่ 9 มีนาคม 2566 นะครับ รอบนี้ก็มีอีเวนต์ใหม่แล้วก็ตู้ใหม่พร้อมกับตัว UR Rerun นะครับ ก็มาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเปิดด้วยเรื่องของอีเวนต์ก่อนละกันครับ รอบนี้ก็อีเวนต์เป็นแบบกดสุ่มนะครับ เอาตรงๆผมก็ไม่ค่อยชอบแบบพวกสุ่มๆเท่าไหร่ชอบแบบแรกจบไปเลยมากกว่า ก็ขี้เกียจรอตอนมันสุ่มนะครับ ยังดีว่าของสุ่มนี่ก็ค่อนข้างน่าสนใจหน่อยอย่าง Critical Cash นะครับ ที่มาพร้อมกับการ rerun UR พอดีเลย แล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าศัตรูรอบนี้ในอีเวนต์นี้โหดมากครับ เหมือนโกรธคนเล่น มันเหมือนกับการบังคับไกลๆนะครับว่าไปกด UR มาซะ เติมมากดซะอะไรซะแบบนั้น แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสมากครับ เพราะว่าอีเวนต์ประเภทนี้ส่วนใหญ่นะครับ ตู้สุ่มนะครับจะดีแค่ช่วงแรกๆแล้วก็ช่วงหลังมันก็แล้วแต่ดวงละครับ ต่อมาก็มาดูเรื่องของตู้กาชาบ้างครับ ก็มีตัวใหม่เข้ามานะครับ แต่ก็อาจจะไม่น่าสนใจสักเท่าไหร่ ก็ดูกันคร่าวๆแล้วกันครับ เริ่มจาก Sharon ก่อนเลยครับ ตำแหน่ง striker ใช้หุ่นประเภทเกราะหนัก เป็นตัวทำ damage ระยะประชิดนะครับ ที่ damage ค่อนข้างดี แต่ก็ไม่สุดเมื่อเทียบกับ damage อื่นๆนะครับ เพราะว่าตัวเธอนะครับแม้จะมี buff damage อยู่ แต่ก็ไม่ได้สูงนัก สิ่งที่ทำให้เธอได้เปรียบตัวอื่นอยู่บ้างก็คือ skill 4นะครับที่สามารถโจมตีไม่สนเกราะสูงสุดถึง 80% โดยใช้เวลาเพียง 10 วินาทีในการเข้าสู่สถานะดังกล่าว เพราะงั้นนะครับเธอจึงเหมาะกับการจัดการบอสที่มีความเฉพาะทางนะครับ เช่นพวกที่ค่าป้องกันสูงๆนะครับ แต่ความเห็นผมนะครับก็มันไม่ได้น่ากดเท่าไหร่นัก เพราะว่าศัตรูที่มีเกราะหนาๆส่วนใหญ่ก็เป็นตัวอีเวนต์นี่แหละครับ แล้วก็มีหลายตัวนะครับที่ damage สูงกว่านี้ขนาดที่ว่าเจาะเกราะไม่เข้า damage ก็ยังปั่นได้มากกว่าครับ ต่อมานะครับ Naomi นะครับตำแหน่ง shooter ใช้หุ่นประเภทเกราะเบานะครับ ตัวนี้ผมจำไม่ได้ว่าเคยทำรีวิวไปหรือยังเนาะแต่ก็สรุปคร่าวๆว่า เป็นตัวที่ damage ค่อนข้างจะเบานะครับ เพราะว่าเป็นตัวเฉพาะทาง คือ skill ไม้ตายนะครับ มีผลทำให้ศัตรูใช้ skill ไม่ได้ แล้วก็ damage นะครับจะ buff ก็ต่อเมื่อเป้าหมายมี buff เช่นกัน โดยการจะทำให้เธอแสดงความสามารถทาง damage ได้เต็มที่นะครับ เป้าหมายต้องมี buff มากกว่า 3 อัน เอาจริงๆนะครับ เราพบศัตรูน้อยมากที่มี buff ถึง 3 อัน เพราะงั้นก็เลยไม่แนะนำเช่นกัน ถ้าจะมีข้อดีหน่อยก็คือหุ่นของเธอเท่มากครับ แล้วก็รวมถึงคนขับด้วยนะครับ สุดท้ายก็มาจบด้วยการวนมาของตัว UR นะครับ Zero เอาจริงๆนะครับ มีเพชรเกิน 45,000 หยอดได้หยอดเลยครับ damage ประชิดที่อัพเต็มแล้วก็สามารถทำ damage หลักล้านง่ายๆ ก็ตัวนี้แหละครับ เงื่อนไขไม่เยอะครับ แต่ว่าต้องทำใจนะครับว่า 45,000 เพชรของเรานั้นก็ไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะได้ตัว 4 ดาวบวกหุ่นนะครับ หรือบางคนอาจจะได้ดาวเต็มบวกหุ่น ในเคสของผมนะครับ หมดไป 55,000 เพชรนะครับ ก็ได้เต็มจนถึง talent ชั้น 8 เลย การลงทุนนะครับมีความเสี่ยงคิดให้ดีก่อนกด แล้วถ้ากดนะครับก็กดให้สุดนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะตอนนี้นะครับ UR เดือนเว้นเดือน เพราะงั้นถ้าพลาดรอบนี้ไปก็ต้องรอวน UR ตัวอื่นรอครับ โอเคครับ ส่วนอัปเดตอื่นๆนะครับ ก็เป็นเรื่องอย่าง Battle Pass ประจำเดือนใหม่นะครับ มาเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมแวะไปทำกันได้ อีกส่วนก็เรื่องของ Snowy นะครับ ที่อัปเดตเป็น UR ได้แล้ว เสียดายแค่ว่าผมไม่มีหุ่นเธอครับ เพราะว่าไม่ได้เลือกเธอเป็นตัวแรกด้วย ก็ต้องผ่านเหมือนกัน ส่วนตัวนะครับก็มีเรื่องหลายเรื่องที่ทำให้ ขัดใจนิดๆนะครับสำหรับ ร้านค้ารอบนี้นะครับ เพราะว่าหุ่นตัว SR นะครับที่สามารถอัปเดตเป็น UR ได้ตอนนี้นะครับ ออกจากร้านไปแล้วนึกว่าจะลงถาวรซะอีก ส่วนอีกอย่างนะครับ ก็หวังว่าจะมี skin หรือว่าหุ่นของ SR นะครับที่สามารถซื้อได้เพชรในเกมได้บ้าง ก็จะดีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าพุทธนาเขาจะรับรู้กับผมไหมก็ถือว่าผมบ่นแทนผู้เล่นอื่นแล้วกันครับ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ